วันนี้หนูจะมาสอนชงกาแฟค่ะ
ก่อนอื่น
ก่อนอื่นต้องใช้ช้อน
ช้อนตักอะไรคะ
ตักกาแฟค่ะ
ใส่ลงไป อีกสักช้อนหนึ่งดีไหมคะอีกสักช้อนหนึ่ง โอเคแล้วไงต่อดี
ปิดฝาค่ะ
ปิดได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวแม่ช่วยนะคะ แล้วยังไงต่อคะ
กด
เก่งจัง ยังไม่ละเอียดลูกมันต้องกดอีกนานๆเลย กดอีกลูก มันยังไม่ค่อยละเอียดเห็นไหมกดอีกดีกว่าลูก กดอีกนะคะ กดอีกนะคะคนเก่งกดอีกลูก กดไปนานๆเลย เป็นไงบ้าง แม่ช่วย เปิดฝาดีไหมคะ อึ๊บนี่ให้ดูอย่างนี้ไหนโชว์แม่ดิสิคะโชว์แม่หน่อยลูก เถอะโชว์แม่สิ กันนะ แม่ปักเอาให้โชว์สิ หอมไหมคะ
หอมค่ะ
หอมมากเลยไหนทำท่าหอมสิ
ตอนนี้ ของขั้นชงกาแฟนะคะ
เดี๋ยวแม่ช่วยเดี๋ยวแม่ช่วย ไป อึ๊บแล้วเอาแก้วไว้ตรงไหนคะ เก่งจังค่ะ หมุนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
มันแข็ง นี่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ โอเคแล้ว ตอนนี้เราได้กาแฟแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไหนเราโชว์สิ น่ากินจังเลยอย่าเพิ่งชงลูกแป๊บหนึ่งเราใส่นมก่อนนะคะเราเอานมใส่ลงไป โอเคใส่ลงไปแล้วคนค่ะ
มันก่อนอื่นมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
เป็นยังไงคะ
มันเป็นอย่างนี้
หอมไหมคะ
หอม
หอมเหรอ คะ แม่ช่วยไหมเดี๋ยวเราก็ใส่นมลงไปดีไหมคะ ใส่นมสดนะคะ เย้อย่างนี้ดีกว่าไหม
แม่อย่าช่วยหนูค่ะแม่ปล่อยค่ะ
อ่ะพอละลูกพอละ
เสร็จแล้วก็คน
คน หอมไหมคะ เรียบร้อยยังคะ เรียบร้อยยังคะลูก
ไม่เรียบร้อยค่ะ คนมันยังไม่ละเอียด
ว้าวหกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเช็ดไหนเราลองยิ้มซิลูกบ๊ายบายแล้วลูกไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
แล้วเราก็เอาแก้วใส่น้ำแข็งใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวแม่หกเดี๋ยวมันหกนะคะวางไว้ตรงนี้ค่ะบ๊ายบายก่อนลูกเสร็จแล้วบอกเสร็จแล้วค่ะ
บ๊ายบาย เสร็จแล้วค่ะ
หันหน้ามาด้วยค่ะแม่ครัว
บ๊ายบาย